อ่าก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมช่วงนี้ผมจะมา stream ในช่องของผมเลยนะครับผม stream ทุกวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับผมเวลาสามทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มนะครับผมอ่าวันอังคารจะเป็น stream พับ จี นะครับวันพุธจะเป็น Arena Breakout วันพฤหัสจะเป็น พับ จี วันศุกร์จะเป็น Arena Breakout สลับกันไปแบบนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากชมนะครับผมรับชมได้จากที่ช่องของผมเลยนะครับผมจะมา stream ทุกวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับสลับกันไปสองเกมนี้เนาะสำหรับใครที่อยากเล่นด้วยนะครับผมก็สามารถเล่นได้นะครับจอยๆนะครับเกมไหนก็ได้นะครับผมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยครับผม เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kimu Ra กันอีกแล้วนะครับผมอ่ายินดีต้อนรับสู่สองเฮานะครับผมเออ ก็ผมอาจจะพูดอ่าเยอะไม่ได้นะอันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนเลยตั้งแต่ต้นคลิปเลยเพราะว่าผมเป็นร้อนในนะครับผมช่วง เหงือกข้างในแล้วมันพูดยากๆนะครับเวลาพูดมันจะเจ็บนิดนึงแต่ ก็ผมอาจจะพูดมากแค่ช่วงเริ่มเปิดคลิปนะหลังๆไปก็อาจจะเงียบๆหน่อยเพราะว่า มันเจ็บนะครับมันต้องมันจะพูดเยอะไม่ได้ประมาณนี้ โอเคนะครับผมซึ่ง ต้อนรับซีซั่นใหม่เนาะ <laughs> เจ็บเจ็บมากเลยตอนนี้ ต้อนรับซีซั่นใหม่ก็คือซีซั่นเจ็ดนะครับทุกคนนะบอกลาซีซั่นหกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิดซีซั่นเจ็ดมานี่ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำอ่านี้ต่อสานต่อให้มันเสร็จเลยก็คือ ใช้บิวมือโปรนะครับผมกับซีซั่นเจ็ดแล้วก็อีเวนต์ใหม่มาอะไรเยอะแยะมากมายผมก็ได้ไปลองอ่าศึกษาลองอ่านดูแล้วล่ะนะครับผม อ่าก็ประมาณนั้นนะ โอเค เดี๋ยวได้ตังค์มาพอดีเลยนะครับ โอ้ย เจ็บนะครับผมผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะนะ แล้วก็ปืนใหม่ที่เข้ามาทุกคนเออหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วเรามันมีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับทุกคน สำหรับ ใช้บิวมือโปรนะครับเราก็ได้ลงไปแล้วลงส่งท้ายซีซั่นหกไปแล้วก็คือ เอ เค เอส เจ็ดสี่ ยู นะครับผมก็ผ่านไปแล้วหมวด เอ เค นะน่าจะหมดแล้วนะหมวด เอ เค ก็ยังพอเหลืออยู่นิดนึงนะอันนี้น่าจะไม่ใช่ เอ เค นะ อืม ก็น่าจะหมดแล้วหมวด เอ เค นะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็น อัคนะครับผมปืนที่ ถ้า นับจากความแพงนะมันก็น่าจะประมาณอยู่ลำดับที่สองถึงสามของความแพงนะครับทุกคนเพราะว่าอัคแพงมาก อืมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมบิวมือโปรเขาแต่งกันยังไงนะ จะมีสเปคสูงสมดุลแล้วก็เป็น อ่าสเปคต่ำนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอเอาเป็นลองสเปคต่ำก่อนแล้วกันนะทุกคนแบบ ธรรมดาธรรมดาก่อนเลยนะนี่ ดูแค่แบบปืนธรรมดาอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน แล้วนะทุกคน อ่าแต่งไปก็อยู่ประมาณ ห้าหมื่นสามพัน นะครับทุกคน ประมาณนี้เลยนะโอเค เดี๋ยวผมขอแต่งเซตแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคนะครับผมซึ่งเซตเราเกาะก็จะเป็นเกาะสี่แล้วก็หมวกเมลอนนะครับผมอันนี้ผมจะลองแบบไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรไปแบบ สบายๆก่อนนะครับในพื้นที่ไร่สามหมื่นเนาะเดี๋ยวค่อยเราค่อยจัดเซตตึงๆลง แปดหมื่น นะครับเพราะว่าพื้นที่ไร่มันปรับใหม่มาด้วยนะ อืมแบบบ้านเกิดเราอะทุกคน ก็เลยเอา พอดีละเดี๋ยวไปเลยแล้วกันนะกระสุนเดี๋ยวจะเป็นกระสุนเจาะสี่นะครับเพราะว่าน่าจะไม่มี เอ่อน่าจะไม่มีแบบ เกาะเกินเกาะสี่มั้งนะมั้งนะอันนี้คือมั้งนะทุกคน น่าจะไม่เกินเกาะสี่ เพราะว่าไล่สามหมื่นมันก็ แต่งแบบประมาณ เซตสี่อะทุกคนประมาณนี้แหละนะเออโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับในเกมว่ามันจะเป็นยังไงนะผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดนะเพราะว่า เป็นร้อนในนะครับเจ็บมากนะทุกคน แล้วก็จะมีโหมดอันนี้พวกนี้ด้วยนะ อืม ผมยังไม่ได้รีวิวเดี๋ยวมีเวลาจะมารีวิวนะครับทุกคนเดี๋ยวไปพื้นที่ล็อกดาวน์แล้วก็พื้นไร่กันเลยนะ คิดว่าพื้นไร่ช่วงนี้น่าจะคนเยอะ มากๆนะครับทุกคน อ้าว กดเพื่อนมาด้วยนะไม่เป็นไรนะครับทุกคน โอเคครับผมเข้ามาแล้วนะ เกิดใกล้เลยนะครับตอนนี้เราก็ทำการ วิ่งเข้าไปเล่นที่โมเตลรอนะครับทุกคน รอเขามานะ ปรับใหม่รู้สึกว่าหญ้าจะเยอะขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ย แล้วก็ต้นไม้น่าจะเยอะขึ้นด้วยนะผมว่านะ นี่คือตั้งแต่มันรีซีซั่นเจ็ดมาผมยังไม่ได้มีเวลามาเล่นแล้วครับแล้วก็ผมก็ไปดูคร่าวๆแล้วนะครับที่ที่มันมืดๆมันก็จะสว่างขึ้นนะครับทุกคน ทำให้มองง่ายขึ้นมองชัดขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นจุด จุดดีอย่างหนึ่งนะสำหรับคนสายบู๊นะแต่ว่าจะเป็นจุดเสียของพวกที่แบบเป็นพวกหนูอะเห็นไหมอันเนี้ยมองง่ายมากปกติมันจะแบบมืดเลยนะ เหมือนมันจะเงียบๆนะทุกคนหรือว่าเขารอดักกันตรงกลางวะ ผมก็ยังไม่ได้ซื้อเซฟสี่ช่องด้วยเลย เพื่อนเราไปแล้วอะ เราควรวิ่งไหม เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรนะทุกคน เหมือนเขาจะไปดักกันตรงกลางมากกว่านะเพราะว่าตรงกลางเนี่ยเห็นไหม คือมันมันมันเป็นกำแพงแล้วมันมีมุมเล่นเยอะกว่านี้ทุกคน นะมันเล่นง่ายขึ้นนะ เนี่ยมันมีที่กำบังแต่ว่าสไนได้เปรียบนะแบบอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะรออีกหน่อยก่อนนะครับทุกคน ถ้าสักประมาณยี่สิบไม่มาผมก็จะวิ่งสวนไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่า เรารอนานก็ไม่ได้เนาะ เหมือนจะเงียบนะ อืม แมปมันดูเปลี่ยนนะทุกคน มันแมปมันดูสว่างขึ้น แล้วก็มีอะไรเยอะขึ้นนะ แบบเหมือนเห็นได้ชัดเลยอะแมปอะ เพราะว่าแมปเก่ามันดูแบบมืดๆยังไงก็ไม่รู้นะ อ่ะว่าไหม เอ๊ะได้ยินเสียงคนครับ เหมือนมีคนมา ตอนนี้เพื่อนเราก็วิ่งแบบอืม ก็คือมันเงียบอะทุกคน มันเงียบแบบเงียบผิดปกติอะมันน่าจะเป็นเรื่องปกติของพื้นไร่หรือเปล่า ต้องขออภัยด้วยนะ คลิปนี้อาจจะแบบพูดเฉยๆเบาๆช้าๆ แล้วก็พูดน้อยๆ เพราะว่า เจ็บปากมากทุกคน โอเคครับ เพื่อนเราไปแล้วเนาะ เราก็ตามเพื่อนไปเลยแล้วกันนะ ดูนะครับ ดูดิ คือโหย อันนี้คือหนูนอนสบายนะ แต่ว่า อืม ก็ประมาณนั้นนะทุกคน ตรงนี้ก็มีที่เล่นอะไรเยอะขึ้นหน่อย ดูดิ อันนี้คือเสพบรรยากาศไปด้วยนะ เนี่ยที่เล่นเยอะมากเลยทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็โอ้โหเปลี่ยนเยอะเปลี่ยนเยอะ เหมือนพื้นไร่จะมีที่เล่นเยอะมากขึ้นนะ ตรงนี้ก็เป็น กุหลาบผสมข้าวโพดนะ บ้านพักก็ไม่มีคนมานะทุกคน โอ้โหดูดิ เปิดตรงนี้ก่อน เผื่อได้ซีดีนะทุกคน บ้านพักก็เงียบมากทุกคน เอ้ย ตรงนี้ก็เปลี่ยนนะเนี่ย เหมือนมันจะมีต้นไม้เพิ่มมานะ เออป่ะ แล้วก็ป่าตรงนี้ก็ลง เอ่อ มันพุ่มไม้น้อยลงเนาะ แล้วก็มีต้นไม้เพิ่มมา ตรงพุ่มนั้นก็โดนเอาออกไปแล้วเรียบร้อยนะทุกคน หลบไม่ได้ละ โอเค อะไรก็อะไรก็เพิ่มเยอะมากนะ จะ แล้วก็ อืม ตรงนี้ก็โอเค ดูเรื่อง เปิดอย่างนี้ได้ ไปครับ รีตาใหม่ เจ็ดหมื่นแปด โอเคครับผมมาตาที่สองแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราวิ่งไปตีฝั่งนี้นะ ไม่รู้ว่าจะมีเกิดหรือเปล่านะ ดูเหมือนจะเงียบๆแฮะ ตอนนี้ในโมเตลบอทยิงยับยับเลยนะ อืม เราจะไปเอาทางไหนก่อน เฮ้ย หมวกใหม่ปะเนี่ย ทำไมไม่เคยเจอแฮะ ตอนนี้ในโมเตลก็เงียบนะ เดี๋ยวผมรอดูนิดนึงก่อน เดี๋ยวผมตัดสินใจนะครับ วิ่งเข้าไปเอาโมเตลก่อนแล้วกันนะ โอเค โอเคครับผมอยู่บนหัวผมเลยนะ ตัวหนึ่ง บอกเพื่อนโจมตีหน่อยแล้วกัน โอเค ใต้ตีนนะผม ตัวเดียวนะ ตายหนึ่ง บอกเพื่อนก่อนนะครับว่าลบหนึ่ง แล้วก็ข้างหลังเหมือนจะมานะทุกคน
Enemy detected. Enemy detected.
ตายสองนะทุกคน ข้างหลังมาครับ เอาข้างหลังก่อน เพื่อนบอกใต้ดินมีคนนะครับ ตอนนี้ผมซัดไปสองตัวแล้วนะ เอ เค สิบสอง ใช้ลูกอะไร บี พี เลยเหรอ บี พี นี่มันเจาะอะไรวะ เจาะสี่เหรอ ตอนนี้กระสุนก็จะไม่เหลือแล้วนะทุกคน โอเคครับผม สวยละ ที่ข้างนอกก็เข้ามาอีก ตายครับ เหลือตัวเดียวแล้วครับผม เฮ้ย เบื้องหน้าเราเลยครับ ตรงศพนี่เลย ถ้าผมมีระเบิดนะ เอาเลยไหม ตายครับผม หมด หมดเถอะ หมดเถอะ แม่ เป็นไง เป็นไง ตึงๆครับ ไม่รู้ว่ากี่ตี้นะ อันนี้อาจจะแบบมันหนาวนะ มือมันแข็ง มันเล่นยากนะ เดี๋ยวผมต้องไปเช็คตรงนี้ด้วยนะทุกคน ข้างล่างนะ ฮึบ ฮึบ โอเค กูต้องมาเคลียร์บอทอีกแล้วเนี่ย มีตัวนะผมข้างหน้าเนี่ย โอ้มันไปเลยว่ะ มันไม่มาแล้วนะทุกคน แต่ตัวฝั่งนี้มาแทน เออดี ผมไม่มีกระสุนเหลือแล้วนะตอนนี้ ทุกคนเอ้ย มันมาไม่หยุดเลยว่ะทุกคน เราจะรอดหรือเปล่าทุกคน เปิดมาตาที่สองก็ตึงเลยนะ คนเต็มโมเตลเลยนะ รอมันมาเก็บศพข้างล่างเรานะ เราจะโซ่ยเลย ตอนนี้คือมันเก็บของเพลินเลยนะทุกคน ผมจะค่อยๆกระดึบกระดึบไปแล้วกันนะ ถ้ากระสุนผมเหลือเยอะนะ ผมเล่นแล้ว แต่นี่ผมเหลือไม่เยอะไง แล้วก็เวลาไม่ค่อยมีด้วย เราต้องรีบละ ลงมาแล้วเปล่า เก็บของ โอ้โห ทุกคน มันไม่เก็บของวะ ผมยิงมาแบบหืมกี่ตัวก็ไม่รู้อะ โอ้โหแล้วดูปืนมันที่เอายิงผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูดิว่าเรายิงไปกี่ตัววะ อ่าเพิ่มเติม ประวัติ ก็คือยังไง มันดูไม่ได้หรอ มันการกำจัดอ๋อนี่ไงเจอละ หนึ่งสองสามห้าตัวทุกคน นี่ตัวแรกใช่ไหมที่เรายิง ตัวนี้ตัวแรก ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ อืมตัวนี้ก็มันเซตเล็กๆเนาะนี่ตัวนี้น่าจะเซตใหญ่สุดแล้ว นี่นะทุกคนนี่ปืน น่าจะเป็นเซตที่ใหญ่สุดและที่เรายิงไป โอ้ย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปอีกตาแล้วกันนะแต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวเราจะเอาเป็นสเปคไหนดีเอ่ย ซึ่งอาร์คแม่งก็แพงด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราเป็น สมดุลมันเท่าไหร่นี่ โอเคเดี๋ยวเราเป็นสมดุลละกันนะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่า เอ่อเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะรอดหรือจะร่วงนะรอบนี้เดี๋ยวผมจะแต่งเซตใหญ่ไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันในแมปกันเลยครับผม เรามากับเพื่อน เอ็ม เค ด้วยนะ แต่ว่าเป็นเซตสี่นะทุกคน แล้วก็เหมือนจะเป็น อาร์ พี เค นะครับผมแล้วก็เกาะห้านะ แต่ผมก็แต่งเต็มไปเลยไง ตรงนี้มันดูได้เหมือนเดิมหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีนะทุกคน ไม่ใช่วิ่งวิ่งอยู่โดนสไน อันนี้ เงียบนั่นไง นั่นไง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้ยา ฝั่งนี้มีทุกคน เล่นก่อนละกัน ระเบิดซัดกันแบบตุ้มตามตุ้มตามเลยอะทุกคน ระเบิดน้ำร่องไปก่อน เล่นมุมนี้ไม่ได้นะทุกคน มันเล่นยากเลยเราอ้อมขวาไปนู่นเลย ผมว่านะ ฉีดหลอดแดงไปรอมันตรงข้างหน้าเลยดีกว่านะทุกคน ง่ายดี ไป ไปรอมันข้างหน้าดีกว่า ผมมาแล้วครับผม มีกี่ตัวเอ่ย กี่ตัววะเนาะ ตายครับ ยังไม่ชัวร์นะว่าหมดหรือเปล่า แต่ว่าผมได้ยินแค่เสียงเดียวไง ระเบิดนำไปก่อนแล้วกันนะทุกคน ไป น่าจะหมดแล้วมั้ง อุ้ย เกาะสี่หมวกสี่เลยเลย ได้เวลาไปแล้วนะครับทุกคน ไป ตอนนี้คือยิงได้แค่ตัวเดียวก็อิ่มแล้วอ่ะทุกคน คิดดู อันนี้แค่ตัวเดียวเด้อ ไม่รู้ว่าข้างหน้าคือไปเนี่ย จะมีตัวสวนมาหรือเปล่านะ เพราะว่ามันดูเงียบๆยังไงก็ไม่รู้แฮะ ไม่เป็นไรมีเพื่อนอยู่ อุ่นใจหน่อยนึง ระเบิดเหลือสองลูกนะครับทุกคน มีระเบิดป่าวะ ตอนนี้คือฝั่งนู้นดูเงียบๆนะ เดี๋ยวเราจะเลือก ผมจะเลือกที่จะรอก่อนนะทุกคน ให้ รอสักนิดแล้วกัน ให้มันข้ามมา เดี๋ยวถ้าสักประมาณยี่สิบ ประมาณสิบเก้า สิบแปด ไม่มาเดี๋ยวเราไปเลยนะ เพราะว่าผมก็ไม่อยากจะรอนานสักเท่าไหร่ โอเคทุกคน เพื่อนเราเหมือนจะไปนะ ถ้างั้นก็ ไปเลยแล้วกันนะ ไปเลยแล้วกัน ไปเลยแล้วกัน วิ่งวิ่งอยู่หงายเงิบนะ ไม่เอานะแบบนี้ เฮ้ย มันไม่ใช่แล้ว มันแปลกๆนะทุกคนมันแปลกๆว่ะ เชี่ยได้เอาหมวกทิ้งเลยนะ วิ่งมาเจอศพพอดีอ่ะทุกคน ดู เชี่ยสี่หมื่นเลยนะ ก็ไม่ใช่น้อยๆนะแล้วก็มีตรงนู่นอีกนะครับ นะเห็นปะตรงนั้นอีก มา เอาเลย ตายก็คือตายนะทุกคน สองศพตรงนี้ ไม่มีว่ะ โอเคทุกคน ไป เท่านี้เราก็น่าจะพอแล้วนะมาเจอศพฟรีอีกว่ะ มันบวกกันไว้อะแล้วมันวิ่งไปฝั่งนู้นอะฝั่งไอ้โมเตลอะแล้วมันไม่ได้สวนกับเราดีนะ ดีนะที่มันไม่ได้สวนกับเรานะถ้ามันสวนกับเราเนี่ยมึง ไม่มันไม่มันก็เราเนี่ยละตุย เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินนะทุกคน ตรงนี้ก็มีที่กำบังแต่ว่าฝั่งนี้มันบังไม่ได้นะทุกคน ฝั่งนี้โล่งเลยนะ เปลี่ยนใหม่นะเนี่ย เดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้เราออกเท่าไหร่กันนะครับ สองแสนห้านะครับค่าเป็นหนึ่ง โอ้โหเล่นตั้งนานออกสองแสนห้า เออแต่ก็ยังว่านะครับเราฆ่าแค่ตัวเดียวนะ ก็มาเจอศพท้าย ท้ายแมปด้วยนะครับ โอเคเน็ตกากพอดีนะครับเป็นไงกันบ้างครับผมกับเกม Arena Breakout นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมก็จะพยายามทำให้ ช่องมันกลับมาสนุกเหมือนเดิมแล้วนะครับให้คลิปกลับมาสนุกเหมือนเดิมแล้วนะครับแต่ว่ารอบนี้อาจจะแบบพูดแบบว่า เฉยๆเหมือนคนง่วงนอนแล้วก็พูดน้อยหน่อยเพราะว่าเจ็บริมฝีปากมากครับเป็นร้อนในนะ โอเคก็ เป็นไงครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมได้เวลาของผมต้องไปแล้วคลิปหน้าก็เป็นบิวใช้บิวมือโปรนะผมจะลงผมจะลงคลิปใช้บิวมือโปรรัวๆเลยนะช่วงนี้นะเออก็รอดูนะครับคลิปหน้าก็เป็นปืน อ่าต่อจาก เอฟ สอง อ่า เป็น เอฟ สองพัน นะครับทุกคนมารอดูกันเลยนะครับว่าเราจะรอดหรือเราจะร่วงแต่รอบนี้เรา เราร่วงไป สองนะครับรอดมาหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับผมก็ไปแล้วครับผม ก็ไปแล้วบ๊ายบาย